สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ติดป้ายประกาศหน้าด่านเก็บค่าธรรมเนียม เพื่อแจ้งประชาชนเรื่องปิดการท่องเที่ยวผาหมออีแดงชั่วคราวค่ะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ บรรยากาศบริเวณทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ซึ่งเป็นจุดที่ขึ้นไปชมวิวธรรมชาติและทะเลหมอก บริเวณผาหมออีแดง ชมภาพแกะสลักนูนต่ำอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี สถูปคู่เป็นโบราณวัตถุมีอยู่สององค์ ตั้งคู่อยู่บริเวณทิศตะวันตกของผาหมออีแดง และปราสาทโดนตวน ขณะนี้ได้มีการนำป้ายประกาศเรื่อง ปิดการให้บริการด้านการท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวผาหมออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร และป้ายตัวอักษรติดบริเวณรั้วเหล็ก เพื่อแจ้งการปิดการท่องเที่ยวชั่วคราวให้กับประชาชนรับทราบ นางจิตอาสัญจร หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารกล่าวว่า ด้วยสถานการณ์ความมั่นคงของชายแดนไทยกัมพูชา อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวหลักคือผาหมออีแดง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในแนวชายแดนระหว่างประเทศ ดังนั้นตั้งแต่เกิดเหตุการณ์การปะทะกันที่บริเวณช่องบก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ทางอุทยานจึงมีการระงับการขึ้นลง และจึงมีการประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวผาหมออีแดง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเป็นต้นมา ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นหลักที่จะเดินทางมาเที่ยวชม เพื่อความปลอดภัยอยากให้นักท่องเที่ยววางแผนเรื่องการท่องเที่ยวอื่น เพื่อความปลอดภัย ขณะนี้ยังคงติดตามข้อมูลด้านความมั่นคง จึงปิดไปเป็นการชั่วคราวก่อน จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น จะได้มีการประกาศแจ้งต่อไป เจ้าหน้าที่ของอุทยานขณะนี้มีหน้าที่ดูแลด้านอาคารสถานและอำนวยความสะดวกเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง และประชาชนทั่วไป ให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติของฝ่ายปกครอง โดยตลอดวันนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ ปกติจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารที่ประจำจุดบริการ การผ่านเข้าออกด่านเก็บค่าธรรมเนียมเผยว่า ตั้งแต่มีการออกประกาศผ่านทางระบบโซเชียลเพจ Facebook อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ประกาศปิดการท่องเที่ยวชั่วคราวทำให้นักท่องเที่ยวทราบข้อมูล และไม่เดินทางมาแล้วผิดหวังเหมือนหลายวันก่อน นักท่องเที่ยวที่ผ่านเข้ามาล้วนมีความเข้าใจในสถานการณ์ค่ะ